ร้อน
สวัสดีค่ะ ทุกคนเพื่อนๆ มา
เต้มันยังเออ
กินกะเพราหมู
ถ้าอันไหนไม่ได้มันก็
ยอดกระถินพี่น้องจ้ากระถิน มีน้ำซุปด้วยนะคะ อร่อย อืม ป้าแกผัดแห้งๆ น่าอร่อยใส่ถั่วด้วยไหม น่าอร่อยมาก สี่สิบบาท โอ้ แซ่บ หอมกะเพรา
หมูก็ลดราคาลง เราก็ให้เขาเยอะ
อืม แกจะตำพริกแห้งกับพริกสดใส่กัน ตำพริกไปเลยแล้วก็เทียม ใส่กัน
ถ้าตำจริงๆแล้วป้าผันมันตำ
พริกสด
ตำเสร็จแล้วป้าผันจะเอาไปคั่วไฟให้มันสุก
พริกสดป้าบอกว่าบางเม็ดอะมันจะมีกลิ่นเหม็น
เหม็นบูด
เหม็นบูด พริกสดนะคะ กะเพราอะถ้าเป็นแม่ค้า
อันนี้ใช้พริกแห้ง
อันนี้ใช้พริกแห้ง
เออพริกแห้งมันจะไม่เหม็น
พริกแห้งจะไม่เหม็น นี่คือสูตรของป้าเขานะคะ แล้ววิธีสูตรของป้าเขาก็คือ วิธีทำของป้าเขานะเขาจะ ผัดหมูก่อน อืม ผัดหมูใส่กับน้ำมัน เสร็จแล้วก็ อ่า คลุกคลิกหน่อย เสร็จแล้วก็เอาพริกใส่ เครื่องปรุงเติม เพราะว่าแกบอกว่าถ้าเอาพริกใส่ก่อนแล้วเอาหมูตาม กลิ่นมันจะฉุน เออ ใช่ใช่ใช่ไหม จะฉุนพริกเนาะ จะฉุนพริก อืม จะฉุนพริก เนี่ย
กลิ่นมันฉุนไล่แขกเลย
ฉุนไล่แขก นี่คือเทคนิคของป้าแกนะคะ ทุกคน อืม อร่อย ขออนุญาตกินก่อนนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มาแบ่งปันความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปสาววังสะพุง ขอตัวไปกินก่อนค่ะ
สาวบางสะพรุง
อื ม